ร้านนี้มุสลิมกินได้สบายใจ จะเป็นข้าวแกง ข้าวหมกก๋วยเตี๋ยวมีครบ วันนี้เราจะเปิดสูตรนะครับ เมนูของมุสลิมนะครับ ที่ครัวนิยมเดชาฮาลาลฟู้ด ช่วงเปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่ ตอนนี้เรามาอยู่กับพี่วุฒิเจ้าของร้านสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เป็นมุสลิมร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เพราะฉะนั้นร้านนี้มุสลิมไม่ต้องกลัว
ครับผม
ทานได้เลย
ได้ครับ
คำว่าเดชาแทรกอยู่ตรงกลางครัวนิยมคืออะไรฮะ
ชื่อมันเอามาจากนามสกุลครับ
อ๋อเป็นนามสกุลด้วยครัวนิยมเดชา
ใช่นามสกุลนิยมเดชาครับ
ที่ร้านขายอะไรบ้างครับ
เริ่มต้นด้วยข้าวแกงนะครับเช้าๆเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าเลยมานี่ได้กินแล้วครับเมนูก็มีประมาณยี่สิบกว่าอย่างครับผมไม่ซ้ำครับเปลี่ยนทุกวันครับ
อ่า นอกจากนั้นมีอะไรครับ
มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
ครับข้าวซอย
ข้าวซอย
ซอยไก่ซอยเนื้อ
อ่า
แล้วก็ตามสั่ง
ตามสั่ง
ตามสั่งก็มีเนื้อสไลด์เนื้อตุ๋นแล้วก็ข้าวหมกมีข้าวหมกไก่ธรรมดา
ข้าวหมกมีไหม อ่า
ไก่ทอดไก่ย่างแล้วก็เนื้อตุ๋น
อ่า จานละเท่าไหร่ฮะข้าวแกง
เริ่มต้นสามสิบบาทครับ
อ่าอย่างหนึ่งถ้าสองอย่าง
สองอย่างสี่สิบ
ราคาดีมากคุณผู้ชมอยู่ย่านนี้ขายราคานี้ถือว่าถูกแล้วนะฮะวันนี้จะให้เปิดสูตรหนึ่งสูตรนะครับเลือกเมนูอะไรของร้านครับ
ซุปเนื้อครับ
ซุปเนื้อ
ครับผม
ชาวมุสลิมทำอร่อยแล้วเดี๋ยวไปดูวิธีครับ
วิธีการทำซุปเนื้อต้มน้ำสต๊อกปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำมะนาวและที่ขาดไม่ได้เลยผงปรุงรสรสหนึ่งรสไก่เพราะมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์และเครื่องเทศจากธรรมชาติทำให้รสชาติกลมกล่อมไม่เค็มโดดต้มจนเดือดแล้วใส่เนื้อตุ๋นที่เตรียมไว้ ตามด้วยใส่พริกใบตั้งโอและหอมเจียวตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเท่านี้ก็อร่อยใครๆก็ติดใจ
จำชื่อไว้ครับครัวนิยมเดชาฮาลาลฟู้ดของดีราคาถูกเมนูเยอะแวะมาได้เลยร้านอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ถนนประชาอุทิศนะครับเหม่งจ่ายนะครับจุดสังเกตอยู่ใกล้ๆกับธนาคารกสิกรสาขาเหม่งจ่ายนะครับเจอหน้าร้านจอดรถเลี้ยวซ้ายเข้าได้เลยนะครับร้านเปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์หกโมงเช้าถึงสามโมงครึ่งครับ
วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับรสเนื้อรสไก่รสต้มยำนะครับมอบไปทางร้านด้วยหาซื้อได้ที่เดอะมอลล์ทุกสาขากูเม่มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์สั่งได้ทาง Shopee Lazada และตัวแทนจัดจำหน่ายได้ทุกจังหวัดเลยนะครับ
ขอบคุณครับผม
สนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง